ようこそ、友よ。
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toma The Game แล้วครั้งนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Mobile Legends กันอีกเช่นเคยอีกแล้ว แล้วในคลิปนี้ผมจะมาเล่นสาย support กันเป็นตัวละคร main หลักขวัญใจของผมเลย ซึ่งมันดียังไง มันดีตรงที่ว่ามันฮิวเลือดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนี่แหละ ยิ่งเป็นพวกวงกลาง fight นี่คือแบบไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครตาย ฮิวแต่ละทีน้ำไหลไฟดับสุดยอด <laughs> โอเคอย่ามัวเสียเวลากันเลย งั้นไปรับชมกันเลยดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าจะไปเล่นคนเดียว มีผู้โชคดีผู้ร่วมชะตากรรมแห่งความวุ่นวายในครั้งนี้ในตี้ <laughs> ซึ่งก็คือพี่แบงค์นั่นเอง <laughs> แต่ขอบอกเพิ่มเติมก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะมีกระตุกหรือว่ามีเสียงรบกวนเล็กน้อย แต่ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับคนดู แต่ยังไงก็ขอให้ดูคลิปอย่างมีความสุขนะครับ โอเค พูดเยอะไปแล้ว พอ <laughs> อย่ามัวเสียเวลากันเลย ไปรับชมกันเลยดีกว่า ไปโลด
เจ็ดนะจ้า
เดี๋ยว นักยิงหมดเลยหรือ นักยิงสอง นานี้ <laughs> เดี๋ยวนะ
อืม
<laughs> แล้วพี่เล่นอะไร โอ้ยไม่มีแทง <laughs>
ไม่เป็นไร
เรียบร้อย
ค่อย damage จัดจ้าน
damage จัดจ้าน
อ่า
แต่ฝั่งตรงข้ามนี่
ฝั่งเขาไม่มีแทง
ไม่มีแทงเหมือนกัน แต่ว่า damage จัดๆอยู่เหมือนกันเลย โดยเฉพาะ วาเลนติน่าเนี่ย ตัวก๊อป ultimate ไม่ชอบเลย
นี่เซเบอร์นี่
ฟาชานี่ ตัวหนักเลย โรเจอร์นี่ก็พอจะหนาอยู่พอสมควรอยู่หรอก พี่เล่นอะไร
วาเรียว
เวลเหรอ
นะครับ
โอเค สู้ๆนะพี่ <laughs> เดี๋ยว
ไป
วาเลนติน่าใจเย็น ใครสั่งใครสอนให้ใช้ skill อันนั้นพุ่งมาใส่ก่อนเนี่ย โอ้ยเนาะ
นี่มันธรรมดา
แม่ มันต้องลุกลี้ลุกลนขนาดไหนวะเนี่ย ต้องเลิกลากขนาดไหนถึงลั่น skill ไปก่อนเนี่ย อุ๊ยแต่ว่าก็แรงอยู่เด้อ แรงอยู่เด้อ อย่าว่าไม่แรง skill 2นี่ต่อโคตรเจ็บเลย
โอ้เวทสองทางนั้นละ
ใช่ โอ้ยเหี้ย เจ็บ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 
เป็นไงแล้ววะ
อุ้ย skill ทำไมมันไกลจังเลย ฉันใส่ทุกอย่างที่มี ใส่ทุกอย่างที่มี เออ จิบหาย
สวย
คลิปเกือบตีตาย โอ้โห
ต้องไปช่วยเล่นล่างละ
มาช่วยก็ดี โคตรเยอะเลยพี่ โอ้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 
ไปเกิด
ไหลเข้าป้อมเขา
ตุ้ม อืมอืมอืม ต้องรอเลเวล8ว่ะถึงจะโหดมาก โอ้ย เชียร์อะไรนี่ไง โอ้โห เอามันก๊อป skill ได้เลยเหรอ
ใช่ มันก๊อป ultimate ผมก็บอกแล้วไง มันก๊อป ultimate ได้ ไอตัวนี้ฮะ
โอ้โหเอาเรื่องเนาะ
โอ้โอ้ตาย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 
เอาเรื่องแต่ว่าไม่แรงเท่า ultimate ของจริงนะ
สมมติว่าพี่ออกของ damage เท่านี้
แต่ว่า
มันจะก๊อปความสามารถออกไปเท่านั้นแหละ แค่ครึ่งนึง แต่มันไม่ได้ถึงกับมากอะ
เรื่องเดียว
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอาเรื่องเลยนะตัวนี้
แต่เท่าที่ผมไปดูใน
ทำไมไม่ซื้อมาเล่น
เออ พี่ผมมีแค่20,000เอง23,000เอง
เฮ้ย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 
<laughs> มันราคาตั้ง30,000แล้วผมจะซื้อมันยังไงเนี่ย
โอ้เซเบอร์เซเบอร์อะเซเบอร์ฮัลโหล
ว้าเจ็บเจ็บเจ็บ
เซเบอร์
เจ็บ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 เดี๋ยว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 
โอ้ยังยิงไปทางโอ้จบละ จบละเซเบอร์
โอ้ยโอ้ยเยอะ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  เบียดทิ้งเบียดทิ้งฉันขอโทษฉันต้องทิ้งเธอ
ใช่ละ
เอ้ยรอดไหมเออรอดรอดรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ มันกอม ultimate อ่ะมันเป็นตัวที่โคตรโกงเลยน่าเกลียดมาก โอ้ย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 เจ็บเจ็บ
อุ้ย สวยสวยสวยนะครับ ทำลาย skill ได้ดี มันครับอะ
เยอะ
ทำลาย skill ดีสุดละ ถ้าเป็นพวกโอเดตกับพวกเนี้ย
อืม
ขัดจังหวะปติ
เอ้ยล่างล่างล่าง
เจลาเลียนล่าง อ่า อุ้ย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 
โอ้ย สวยแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันก๊อป ultimate ผมมันก๊อป ultimate ผมมันหิวตัวเองได้
เย็ด โคตรโกงอ่ะตัวนี้ อุ้ยลาช็อตลาช็อตเนี้ย
เออสวย
ลาช็อตนะครับ
อืม
ไปดูครับโอเดตโอเดตจะหายไปใน map
โอ้ยมันก๊อป ultimate น้องนั่นไงมันหิวเลือด
ปม อุ้ย
ชิบหายแล้ว
ทีนี้ก็โผล่มา
โอ้ย
ใจหมด มีไปครบตัวได้ด้วยโอ้โห ที่
มันก๊อปตัวน้องไงคิดว่ามันปวดไหมล่ะ โอ้ยเจ็บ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 
อุ้ยดับ ปวดมากดับนี้ได้นะ โอ้สตันด้วย โดนนันใบด้วย เอาเรื่องว่ะตัวเนี้ยโหดโหดโหด
มันโหด
ต้องโดน
รับมือยากหน่อย
ต้องโดนสักครั้ง ไม่ตายว่ะ ดาเมจน้อยเกิน
ผมต้องขอตัวกลับก่อนอะมานาผมหมด
ตายไปซะตายไปซะ
เฮ้ย แต่ว่าไปยังพอยืนได้
เก่งอ๋อ
โอ้ยสะอึก
เรียบร้อย
ชิบหายแล้วโอ้ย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 
ช่วยแล้วช่วยแล้ว โอ้โหผลักทำไมเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
จะผลักทำไมล่ะครับ
โอ้ยตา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 ยฮานาบีฮานาบีเฮ้ย
ระวังระวัง โอ้ นิดเดียวไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออขอเก็บเลือดแป๊บ
เนี่ย ไปครับ เดี๋ยวแปดละ เลนบนแตก ก็มีคนไปดันเลน
ไม่มีใครไปกันไงโอ้ยกระตุกกระตุก
โอ้ย
สตันไปเลย
โอ้นิดเดียว
เฮ้ยโอ้ยโดนล็อกขาโดนล็อกขาไอ้
เรียบร้อย โดนล็อกเรียบร้อย
ไอ้ไอ้ โอ้ยรอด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 
รอดเฉย
ดีอยู่ ultimate ผมมาทันอ่ะฮิวเลือดตัวเองทัน ฮิวเลือดไม่ทันนี่คือผมตายพูดได้คำเดียว
อันนี้อาจจะเล่นได้เล่นเกมกับพี่เป็นครั้งสุดท้าย
<laughs>
พรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีนละ
อืม
เข็มสองครับเข็มสอง
อ๋อ
จนตัวนอนเป็นไข้ได้เลย
อะไร
พูดแล้วก็ไม่ไกลไม่อยากจะไป อุ้ย สักหน่อยไหมสักหน่อยไหมอ่ะ อ่า อ่ารีบใช้ skill จังครับ อืม โอ้โหบินหนี อุ้ย
โอ้ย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  ไม่ได้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
พี่แบงค์ไอ้เรื่องเนี้ยอย่าหาทำนะ เรื่องแบบนี้ห้าม <laughs> อันไหนเสี่ยงเกินอย่าหาทำมันไม่ดี จากที่จะฆ่าเขาเราเขาจะฆ่าเราเองเลย
ว่าจะ double kill สักหน่อยเมื่อกี้
กะว่าจะให้ดูเท่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
โอเคนั่น
อุ้ย
ชิปอ่ะเออ
โอ้
เออ
โหไม่ตาย
เอ้ยจะว่าไปแล้วไอ้ตัวก๊อป ultimate มันหายไปไหนเนี่ยผมไม่เห็นมาสักพักแล้วเนี่ย
ออกละ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยกูเจอมาแค่ไม่กี่นาทีหายออกไปอีก
เขาบอก ไม่ไม่เล่นแล้วเพราะว่า โหดเกินไป
คือตอนนี้วาเลนติน่ามันไม่ทำอะไรแล้วครับ นางหายเป็นสสารลอยไปในอากาศเรียบร้อย
เจ็ด โอ้
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้โหไม่ตายนิดเดียว
เอ๊ะเอ๊ะ
อืม อ่าขอห้าวครับอ้าว อื้ออื้อ
ผมกำลัง พี่แบงค์ กำลังว่าจะมาหิวเลือดให้แล้วเชียว ไว้อะไรแป๊บ เฮ้ยเซเบอร์ เซเบอร์แกต้องตาย
เจเบอร์
แกต้องตาย
เจเบอร์ตัวแก้ทางเลย ฟุบฟุบหายเลยทีเดียวอ๋ออ๋ออ๋อ
เซเบอร์แกต้องตาย แกต้องตาย
จังหวะนี้สโลว์
แกต้องตาย
สโลว์ ร้อย
โอ้ยถอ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 ยพ่อมาพ่อมาพ่อกับแม่มา เอ๊ะ เฮ้ย passive ผมมาพอดีเลย 3 2 1บัว ป้อมมึงหายทันที เพื่อน
ตายนะตายนะ
เพื่อน เพื่อน เพื่อน
จะแบบแก้ว
เพื่อนเกือบแตก หิวเรือทัน
โคตรแรง
สตันให้ละ
มาเรียวอ่ะ อุ้ย อู้ผิด skill ผิด <laughs> เดี๋ยวร้อยเกือบแล้ว skill ไม่โดนเมื่อกี้5-2ยอมแพ้ครับ
อ้าว สวย ยอมแพ้ไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห assist 13แง้มละ หิวแต่ละทีน้ำไหลไฟดับมันปุ๊บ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 
信念は短い人生に永久に続く意味を与える。
全次元を征服してくれる。子供たちよ、謙虚に生きなさい。
やけどしたくなかったら離れてな。
お静かに。月の神の教えに耳を傾けましょう。
一緒に遊ぼうよ。
アマ、時はまだ満ちていない。